ก็อย่างที่ทราบว่าท่าน ครับ โฆษกท่าน บอกว่าต้องรีบนำส่งภายในวันนี้เนื่องจากคดีจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ดังนั้นต้องเสนอท่านอัยการภายในพรุ่งนี้ก็ถือว่าท่านรับปากแล้วถือว่าเร่งด่วนเป็นกรณีเร่งด่วนที่ต้องยื่นให้กับอัยการสูงสุดโดยทันทีซึ่งอัยการสูงสุดวันนี้เท่าที่บอกว่าก็ยังอยู่ในการปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นนี่ผลจะเป็นอย่างไรผมเรียนบอกพี่น้องอย่างนี้ก่อน วันนี้เรามายื่นแสดงเจตจำนงเนี่ยเพื่อบอกทิศทางว่าเราคัดค้านการประกันตัวพี่น้องประชาชนเห็นว่าต้องคัดค้านการประกันตัวอัยการสูงสุดหรืออัยการเจ้าของคดีอาจจะมีความเห็นแนบคำฟ้องไปว่าคัดค้านการประกันตัวแต่สิทธิการประกันตัวหรือไม่ประกันตัวเนี่ยอยู่ที่ผู้พิพากษาอยู่ที่ศาล ดังนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ที่ผู้พิพากษาหรืออยู่ที่ศาลเนี่ยเราจะไปก้าวล่วงอำนาจศาลไม่ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยแต่เรามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นประกอบทางสังคมไปได้ นะครับดังนั้นก็เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแสดงความคิดเห็นอัยการก็เป็นส่วนหนึ่งในการรับความคิดเห็นของเราไปเพื่อมีคำท้ายคำฟ้องไปว่าคัดค้านการประกันตัวนะครับก็ยื่นต่อไปให้กับคณะผู้พิพากษาส่วนผู้พิพากษาจะตัดสินอย่างไรพรุ่งนี้เราคอยติดตามกันอีกรอบหนึ่ง นี่ติดตามทั้งว่าพรุ่งนี้ทักษิณจะไปศาลหรือไม่ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ติดตามว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัว ติดตามตั้งแต่ต้นว่าพรุ่งนี้ทักษิณจะเดินทางไปศาลหรือไม่ หลังจากที่เมื่อวานไปกินเป็ดพะโล้อ่านพะโล้โชว์ วันนี้อาจจะเป็นโรคเกาต์ก็ได้
สมควร
แต่มันนั่งข้อสังเกตอย่างนี้พี่น้องครับ29 พฤษภา อัยการนัด ส่งตัวทักษิณชินวัตรส่งฟ้องครั้งแรกทักษิณชินวัตรอ้างว่าป่วยโควิด มาเมื่อวานเนี่ยวันที่ 16 มิถุนา ศาลอัยการนัดส่งทักษิณวันที่ 18 มิถุนา 16 มิถุนา คนที่มาป่วยโควิดกลายเป็นเศรษฐาทวีสิน ความหมายก็คือว่า เศรษฐาทวีสินลาราชการ วันนี้พรุ่งนี้และอาจจะมะรืน ดังนั้นเนี่ยมันตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีอะไรในกอไผ่หรือไม่ เพราะว่าเหมือนเศรษฐาทวีสินหนีความรับผิดชอบคดีพรุ่งนี้ไม่อยากตัดสินเองไม่อยากตัดสินใจเองดังนั้นก็อ้างป่วยโควิดโควิดนี่เป็นเหตุป่วยทางการเมืองได้เลยทันทีตอนนี้ อ้างป่วยโควิด ให้ภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีแทนดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้มันเลยมีเหมือนจะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านี่ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนนะดังนั้นเดี๋ยวจับตาดูพฤติกรรมพรุ่งนี้ให้ดีร่วมกันนะครับตั้งแต่เช้าถ้าทักษิณไม่ไปศาล พรุ่งนี้เรามีปฏิบัติการเล็กๆน้อยๆร่วมกันแน่นอน <laughs> กับคนข้างๆบ้านข้างเรือนเคียงนั่นแหละไม่ต้องไปไหนหรอก <laughs> ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ไปศาลแสดงว่า ไม่อ้างป่วยก็หนีไปทันทีแต่วันนี้เมื่อวานไปกินข้าวไปกินเป็ดพะโล้ จะมาป่วยกระทันหันมันก็คงอธิบายสังคมลำบากดังนั้นเฝ้าติดตามพรุ่งนี้สถานการณ์อีกรอบหนึ่งครับ
อ้าว มันก็มีสองกลุ่มใช่ไหมตอนนี้ ที่ มีปฏิกิริยาต่างๆอยู่ในสังคมหลักๆอยู่กลุ่มหนึ่งก็กลุ่มของระบอบทักษิณใช่ไหม กลุ่มของคุณทักษิณ ถ้าคุณทักษิณหรือ เครือข่ายของคุณทักษิณก็ตาม นะ ถ้ามีการคิด หรือพูดหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่เช่น จะมาศาลหรือไม่มาศาลจะมา ที่อัยการนะจะ มาพบอัยการหรือไม่จะมาหรือไม่มาจะหนีหรือไม่หนีนะจะมีถุงขนมหรือไม่มีถุงขนมนะจะมีพฤติกรรมใดๆก็แล้วแต่ถ้าทำด้วยสภาพที่กิเลสครอบงำคือความชั่วร้ายครอบงำนะถ้าทำด้วยกิเลสความชั่วร้ายความคดโกงความไม่ซื่อสัตย์ครอบงำเขาย่อม ได้รับวิบากร้ายแน่นอน ชีวิตเขาก็จะสั่งสมวิบากร้ายและจะได้รับวิบากร้ายได้รับสิ่งเลวร้ายความเดือดร้อนความทุกข์ทรมานความพินาศชิบหายสิ่งที่ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้ายืนยันแต่ตรงกันข้าม ใครก็ตามอ้าวพี่น้องกลุ่มประชาชนคนดี ทุกหมู่เหล่าท่านใดก็ตาม ถ้าคิด หรือพูดหรือทำสิ่งใดลงไปโดยมุ่งหมายให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยที่ไม่ได้มีกิเลสครอบงำไม่มีสิ่งเลวร้ายครอบงำพระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งนั้นจะสั่งสมเป็นวิบากดีและให้ผลดีแน่นอน ก็จะให้ผลดีในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง นะเพราะฉะนั้น ในส่วนเบื้องลึกในจิตใจนั้นเราไม่รู้ว่าใครทำด้วยกิเลสความชั่วร้ายด้วยประโยชน์ส่วนตนใช่ไหมหรือ ทำด้วย การปรารถนาประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่มีกิเลสไม่มีความชั่วร้ายครอบงำอันนี้เราไม่รู้ใช่ไหม แต่ วิบากกรรมเขารู้ใช่ไหม จิตวิญญาณของแต่ชีวิตแต่ละชีวิตรับรู้แล้วก็สั่งสมเป็นพลังที่สร้างผลดีหรือไม่ดีให้กับผู้นั้นอันนี้เป็นสัจจะที่พระเจ้าตรัสรู้ แล้วก็จะออกผลให้กับผู้นั้นถ้าเขาคิดพูดทำดีถูกศีลถูกธรรมย่อมเป็นวิบากดีสร้างผลดีให้ใครก็ตามแต่ใครก็ตามที่คิดพูดทำไม่ดีนะ มีกิเลสครอบงำมีความชั่วร้ายครอบงำผู้นั้นก็สั่งสมเป็นวิบากร้ายเป็นพลังร้ายที่จะสร้างผลให้กับผู้นั้นนะนี่คือสัจจะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะและพระเจ้าตรัสว่าคำใดที่เราตรัสไว้จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล นี่แหละเราก็มาพิสูจน์ความจริงอันนี้นะจริงๆเราก็พอรู้ใช่ไหมว่าใครทำด้วยกิเลสความชั่วร้ายครอบงำใช่ไหม เราก็พอรู้ใช่ไหมว่าใครทำด้วยความบริสุทธิ์ใจปรารถนาประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างแท้จริงรู้ใช่ไหม แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ใช่ไหมเรารู้ใช่ไหม ว่าไงครับ
อาจารย์มีความเชื่อมั่นในกระบวนการของยุติธรรมของประเทศไทย แล้วพรุ่งนี้อาจารย์จะให้กำลังตอนนี้ค่ะอาจารย์จะให้กำลังใจกับอัยการสูงสุดยังไงคะ
เราเป็นคนดีเนาะเรามีหน้าที่ให้กำลังใจกับทุกภาคส่วนให้ทำหน้าที่ที่ดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วยการปรารถนาดีต่อส่วนรวมโดยเฉพาะวันนี้นะอัยการสูงสุดนะท่านก็รับหนังสือไปแล้วหรือว่าศาลท่านก็จะนำไปพิจารณาต่อไปนะเราก็เป็นกำลังใจนะส่งความดีให้กับอัยการสูงสุดส่งความดีให้กับศาลนะเป็นกำลังใจให้ท่านนั้นได้ทำสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนั่นก็คือว่าประชา ส่วนรวมจะได้รับประโยชน์สุขและตัวท่านเองก็ได้รับวิบากดีได้รับประโยชน์สุขเช่นเดียวกันนะ เพราะงั้นผู้ใดก็ตามนะที่ทำสิ่งที่ดีเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะย่อมเกิดทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งท่านอัยการสูงสุดทั้งศาลนะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับให้ได้ทำสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเพื่อประโยชน์ของทุกๆชีวิตครับ พี่กิตละอ้าวนักกิจเดี๋ยวก็ส่งไปผมสรุปปิดท้ายนิดนึงตรงนี้ก่อนที่จะส่งเวทีให้กับคุณกิตนะครับก็คือว่า พี่น้องที่ได้มาเสียสละกันวันนี้เนี่ยนะ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะเพราะอะไรแม้เราจะตากแดดอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่ง แดดลมฝนไม่กลัวฟ้ามืดมัวไม่หวั่นไหว เราจะมุ่งมั่นทำดีต่อไปไม่หยุดยั้ง กลัวไหมแดดแค่นี้กลัวไหม ไม่กลัวใช่ไหม จิบจิบนะเพื่อประโยชน์ของสังคมประเทศชาติแล้วแม้ชีวิตเราก็ยอม โอ้ยภาษาอะไรกับแดดเท่านี้เนาะ ถ้า ก่อบ้านกู้เมืองได้คุ้มใช่ไหม คุ้มสุดคุ้มเลยใช่ไหม ถ้าเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วคุ้มสุดคุ้มสุดคุ้มโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเป็นประโยชน์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์เหล่านั้นนะได้มีความมั่นคงนะและพระองค์ก็เป็นผู้ที่ทำประโยชน์สุขให้กับส่วนรวมนะอย่างมั่นคงยั่งยืนมาตลอดกาลนานอยู่แล้วนะแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเมื่อพระมหากษัตริย์นะท่านเป็นความมั่นคงของสังคมประเทศชาตินะท่านเป็นประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาติท่านปกป้องประชาชนเราประชาชนก็ต้องปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันใช่ไหม ต่างฝ่ายต่างคนต่างเกื้อกูลกันใช่ไหมก็จะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามาทำหน้าที่นะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะมาทำหน้าที่ปกป้องกระบวนการยุติธรรมซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์และกระบวนการยุติธรรมก็จะทำหน้าที่ที่ดีเพื่อประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาติแต่ถ้าเราไม่มาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มาปกป้องกระบวนการยุติธรรมถ้าสองอย่างนี้ถูกทำลายนะความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นกับสังคมประเทศชาติใช่ไหม นะทุกชีวิตก็อยู่กันอย่างทุกข์ทรมานอยู่กันอย่างลำบากนะดังนั้นเราจะต้องมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และกระบวนการยุติธรรม เพื่อประโยชน์สุขของทุกๆชีวิตและก็มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าองค์กรอิสระหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนั้นท่านจะปกป้องคุ้มครองคนดีปกป้องคุ้มครองนะกระบวนการยุติธรรมเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมแทนที่จะไปปกป้องคนชั่วซึ่งทำลายประโยชน์สุขของส่วนรวมใช่ไหม สร้างความเดือดร้อนให้ส่วนรวมใช่ไหม เราก็จะได้สังเกตการกันต่อไปติดตามกันต่อไปนะว่านะ องค์กรอิสระต่างๆนั้นนะไม่ว่าจะเป็นอัยการตุลาการหรือหน่วยงานใดๆก็ตามนะจะทำหน้าที่ใดนะจะทำหน้าที่ปกป้องคนชั่วร้ายให้ทำชั่วร้ายต่อสังคมประเทศชาติได้ต่อไปให้ทำชั่วร้ายต่อสถาบันต่อกระบวนการยุติธรรมหรือว่านะต่อสังคมประเทศชาติเนี่ยให้เขาทำได้ต่อไปหรือ จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จะปกป้องนะกระบวนการยุติธรรมจะปกป้องสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยเราก็จะได้ติดตามกันต่อไป นะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดๆนะที่ทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับขอบคุณครับ